ยี่สิบแปด H B News ข่าวร้อนที่คุณไม่ต้องอ่าน วันนี้ผมจะพาคุณไปสุดชายแดนไทยจังหวัดระนอง กับภารกิจเข้มของกองกำลังเทพสตรี ที่ลงพื้นที่ให้กำลังใจลูกน้อง พร้อมสั่งเข้ม ไม่มีพื้นที่ให้สิ่งผิดกฎหมายแทรกซึม วันที่ สิบหก ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด พลตรีอภินันท์แจ่มแจ้ง ผู้บัญชาการกองกำลังเทพสตรี ลงพื้นที่ตรวจเยี่ยมหน่วยเฉพาะกิจกรมทหารราบที่ ยี่สิบห้า โดยมีพันเอกอภิชัยเรืองฤทธิ์ผู้บังคับหน่วยให้การต้อนรับอย่างอบอุ่น ในภารกิจครั้งนี้ แม่ทัพใหญ่ฟังบรรยายสรุปสถานการณ์ชายแดน พร้อมเน้นย้ำภารกิจหลัก สกัดกั้นทุกการกระทำผิดกฎหมายตามแนวชายแดน โดยเฉพาะสินค้าหลบเลี่ยงภาษี การลักลอบขนของผิดกฎหมาย และกระบวนการต่างๆ ที่บ่อนทำลายความมั่นคงของประเทศไทย แม่ทัพเทพสตรีสั่งตรงชัดเจน ให้เจ้าหน้าที่ทุกนายทำงานเต็มกำลัง พลิกแพลงยุทธวิธีอย่างต่อเนื่อง ทำงานร่วมกับหน่วยข่าวในพื้นที่และหน่วยข้างเคียง ไม่มีรูปแบบซ้ำ ไม่มีทางให้คนร้ายเดาได้ พร้อมกำชับสำคัญสุด ห้ามเรียกรับผลประโยชน์โดยเด็ดขาด ต้องรักษาศักดิ์ศรี ความซื่อสัตย์และเกียรติของทหารชายแดนไทย หลังตรวจเยี่ยมพลตรีอภินันท์ยังมอบสิ่งของอุปโภคบริโภคให้เจ้าหน้าที่แนวหน้า เป็นขวัญและกำลังใจในการปฏิบัติหน้าที่อย่างเข้มแข็งต่อไป นี่แหละครับ กองกำลังเทพสตรี กองกำลังที่ชื่ออ่อนโยน แต่การทำงานแข็งแกร่งเหมือนเหล็กกล้า คุณผู้ชมคิดยังไงกับความเสียสละของทหารชายแดนไทย คอมเมนต์ไว้หน่อยครับ แล้วอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามไว้ที่นี่ สวัสดีครับ